สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวัน โดยมีผมอาจารย์เคนโด้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 7 กันยายน 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆครับอันนี้เป็นฟุตบอลสเต็ป3นะครับเมื่อวานอาจารย์ไม่ได้ทำฟุตบอลสเต็ป3ไว้ให้ 1 วันนะครับเดี๋ยววันนี้เรากลับมาแล้วก็จะไปพบกันเลยนะครับฟุตทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับวันนี้ก็3คู่3ตัวเช่นเคยครับเป็นฟุตบอลสเต็ป3นะครับคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างไอเซอร์ไบจันพบกับโปรตุเกสครับเตะเวลา 5 ทุ่มของบ้านเรา ส่วนคู่ที่ 2 ก็เป็นเนเธอร์แลนด์พบกับตุรกีนะครับตี 1:45ครับส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นฝรั่งเศสพบกับฟินแลนด์นะครับเพื่อนครับอาจารย์ย้ำนะครับว่าให้ฟังถึงท้ายคลิปด้วยนะครับฟังให้จบนะครับเพราะว่าตรงท้ายคลิปเรามีเด็ดๆให้กันทุกๆวันนะครับเป็นฟุตบอลเดี่ยวแยกเดี่ยวตัวเดียวแล้วก็เป็นฟุตบอลสูงราคาฟุตบอลสูงต่ำนะครับที่เลือก ให้ไว้ให้เลือกจิ้มกันนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดฟังถึงท้ายคลิปด้วยนะครับใครฟังไม่ถึงท้ายคลิปถือว่าพลาดนะครับอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันอาจารย์ก็จะพาไปพบกับคู่แรกกันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอาเซอร์ไบจานพบกับโปรตุเกสครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับไอเซอร์ไบจานพวกเขาก็มีแพ้ให้กับเซอร์เบียนะครับ1-2 แพ้ตุรกี2-1 ชนะเบลารุส2-1 แพ้มอลโดวา1-0ครับแล้วก็แพ้ลักเซมเบิร์ก2-1และครั้งสุดท้ายล่าสุดเสมอไอร์แลนด์นะครับยักษ์เขียวไอร์แลนด์นะครับ1-1ก็เป็นการชนะ1เสมอ1แพ้4ครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของโปรตุเกสครับพวกเขาก็มีชนะ ฮังการีนะครับ3-0 แพ้เยอรมัน2-4 เสมอฝรั่งเศส2-2 แพ้เบลเยียม1-0 ชนะไอร์แลนด์นะครับ2-1และครั้งล่าสุดชนะให้กับกาตาร์นะครับ3-1 เป็นการชนะ3เสมอ1แพ้2ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันมานะครับย้อนไปดูก็เป็นไอเซอร์ไบจานเสมอโปรตุเกส 1-1 โปรตุเกสชนะ 3-0 โปรตุเกสชนะ 2-0 โปรตุเกสชนะ 3-0 โปรตุเกสชนะ 2-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุด25 เดือน 3 ปี 21 ครับก็เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นโปรตุเกสเปิดบ้านชนะ ไอเซอร์ไบจานไป1-0นะครับเจอกันทั้งหมด6ครั้งเป็นโปรตุเกสชนะไป5แล้วก็เสมอกัน1ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของคู่นี้นะครับโปรตุเกสครับเจ้า ไอเซอร์ไบจานเจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้ว4นัดก็ เสมอ1แพ้3นะครับได้3เสีย6มี1คะแนนรั้งอันดับ5ของตารางกลุ่มขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนโปรตุเกสลงเตะมาแล้ว4นัดก็ชนะ3เสมอ1ครับได้8เสีย4มี10คะแนนรั้งอันดับ2ตารางกลุ่มขณะนี้ครับส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้โปรตุเกสนะครับนี่ครับเป็นต่อ หน้าแรกเปิดมาที่2ลูกนะครับเราไหลไปเป็นที่2ลูกครึ่ง-5นะครับอาจารย์ก็เลือกให้ที่ โปรตุเกสต่อ2ลูกขาวนะครับนี่ครับ2ลูกบวก95ครับอยู่ต่อกับโปรตุเกส2ลูกก็เสียน้ำ87ครับได้87เสียเต็มส่วนอยู่รองอาเซอร์ไบจานก็ได้เต็มเสีย95ครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่3ลูก-10ครับ3ลูก-92นี่ครับ อยู่ต่อกับสูงนะครับก็เสียน้ำ98ครับได้98เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้92เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่1ลูก-5นะครับโปรตุเกสต่อ1ลูก-5 1ลูก-79นี่ครับอยู่ต่อ กับโปรตุเกสครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย89ส่วนอยู่รองอาเซอร์ไบจานครึ่งแรกได้79เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำครึ่งแรกครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่ง-10นะครับลูกควบลูกครึ่ง-95อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกก็เสียน้ำ95ครับได้95เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกก็ได้95เสียเต็มเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ45นาทีนะครับอาจารย์ก็ขออนุญาต สอนเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะครับหลายๆท่านเพิ่งเข้าเล่นหน้าเว็บใหม่ๆก็ไปไม่เป็นนะครับส่วนน้ำแดงๆแบบนี้ก็คือได้น้ำนะครับได้เต็มทุกกรณีเสียตามตัวเลขส่วนน้ำดำๆก็ได้ตามตัวเลขเสียเต็มแบบนี้นะครับฝั่งขวามือก็45นาทีได้เสียเลยนะครับส่วนทางซ้ายมือ90นาทีก็ถึงได้เสียครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเจอกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อโปรตุเกสไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับฟอร์มของไอเซอร์ไบจัน6เกมหลังสุดพวกเขาถือว่าทำงานได้ไม่ดีเลยนะครับแพ้ไปถึง4ชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึง4นะครับส่วนโปรตุเกสนี่ฟอร์ม6นัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง3นะครับแล้วก็เสมอไป1แพ้ไป2ส่วนสถิติที่เจอกันมานะครับย้อนไปดูนะครับเป็นโปรตุเกสนี่ทำได้ดีกว่าตลอดครับชนะโปรตุเกสชนะนี่ครับโปรตุเกสชนะโปรตุเกสชนะ โปรตุเกสชนะโปรตุเกสชนะแล้วก็โปรตุเกสชนะครับมีเสมอครั้งเดียวเมื่อปี99นู่นเลยนะครับนี่ครับไอเซอร์ไบจานทำเสมอโปรตุเกสได้ครั้งเดียวเองนะครับ ที่เหลือมาก็เป็นโปรตุเกสขี่ได้มากกว่าตลอดเลยนะครับวัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้นะครับส่วนตารางการแข่งขันนะครับของไอเซอร์ไบจานไม่ไหวนะครับอยู่ท้ายตารางนู่นเลยครับอันดับ5ของตารางกลุ่มนะครับวันนี้อาจารย์มองว่า1เม็ดโปรตุเกสยิงได้แน่นอนครับเม็ด2เม็ด3มีแน่นอน3แต้มเต็มเป็นของโปรตุเกสแน่นอน ต่อไปแล้วไปลุ้นเม็ด3เม็ด4สบายกว่ากันเยอะนะครับ2เม็ดเป็นอย่างน้อยครับวันนี้อาจารย์จึงมองว่าให้ต่อโปรตุเกสไปดีกว่าครับคู่นี้ ย้ำนะครับเพื่อนๆครับท่านไหนนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP นะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับหรืออยากดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับได้ที่ @copa789 89 นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นก็แอดไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกดูหน้าน้ำแบบอาจารย์เลือกจิ้มฟุตบอลแบบอาจารย์ก็แอดกันเข้าไปได้เลยนะครับในนั้นส่วนคู่ที่2นะครับวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับตุรกีครับก็ไปดูฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขากันเลยนะครับเริ่มกันที่เนเธอร์แลนด์นะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะยูเครนนะครับ3-2ชนะออสเตรียนะครับ2-0ชนะ มาซิโดเนียนะครับ3-0 แพ้เช็ก0-2ครับเสมอนอร์เวย์1-1แล้วก็ครั้งล่าสุดชนะมอนเตเนโกรนะครับ4-0ครับเป็นการชนะ4เสมอ1ก็ แพ้1นะครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของตุรกีครับก็พวกเขาก็มี ชนะมอลโดวานะครับ2-0 แพ้อิตาลี0-3 แพ้เวลส์0-2แพ้สวิต3-1นะครับเสมอมอนเตเนโกร2-2และครั้งล่าสุดก็ชนะยิบรอตานะครับ3-0ครับเป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูเป็นเนเธอร์แลนด์ชนะ 1-0 เนเธอร์แลนด์ชนะ 2-0 เนเธอร์แลนด์ชนะ 2-0 แล้วก็เนเธอร์แลนด์เสมอตุรกี 1-1 ตุรกีชนะ 3-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุด 25 เดือน 3 ปี 2-1 นะครับเป็นฟุตบอล ยูฟ่า ครับนะครับก็ฟุตบอลโลกเนี่ยครับก็เป็นตุรกีชนะไป4-2นะครับเจอกันทั้งหมด6ครั้งเป็นเนเธอร์แลนด์ชนะไป3ตุรกีชนะไป2แล้วก็เสมอไป1ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์นะครับลงเตะมาแล้ว5นัดชนะ3เสมอ1แพ้1ได้16เสีย5นะครับมี10คะแนนรั้งอันดับ2ของตารางกลุ่มขณะนี้ส่วนตุรกีลงเตะมาแล้ว5นัดชนะ3เสมอ2นะครับยังไม่แพ้ใครนะครับก็ได้15เสีย7มี11คะแนนรั้งอันดับ1กลุ่มขนาดนี้นะครับก็ราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เนเธอร์แลนด์นะครับเป็นต่อลูกครึ่งลบ10ครับลูกครึ่งลบ90นี่ครับอยู่ต่อกับเนเธอร์แลนด์นะครับได้เต็มเสีย98ส่วนอยู่รองตุรกีนะครับได้90เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่3ลูกลบ10ครับ3ลูกลบ91อยู่ต่อกับสูงนะครับเสียน้ำ99ครับได้99เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำตัวอยู่รองต่ำนะครับก็ได้91เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้เนเธอร์แลนด์นะครับเป็นต่อครึ่งลูกขาวนะครับครึ่งลูกบวก91อยู่ต่อกับก็เสียน้ำ81นะครับได้81เสียเต็มส่วนอยู่รองตุรกีครึ่งแรกได้เต็มเสีย91ครับส่วนสูงต่ำครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งลบ5ครับลูกควบลูกครึ่งลบ85อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกครับได้เต็มเสีย95ส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกก็ได้85เสียเต็มนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองตุรกีไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับวันนี้เนเธอร์แลนด์ต่อแพงเกินไปครับกับราคาลูกครึ่งลบ10สูงต่ำเปิดมาที่3ลูกลบ10นะครับอาจารย์มองว่าดูครับ2ครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับดูครับเป็นตุรกีนี่ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับดูเป็นการชนะ4-2 ชนะ 3-0 นะครับแต่นั่นนานมาแล้วนะครับ 3-0 ครั้งล่าสุดนี่ครับเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาก็เป็นตุรกีนี่ครับชนะเนเธอร์แลนด์ไป4-2นะครับสับฟอร์มของพวกเขาก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ในตารางการแข่งขันนะครับพวกเขาก็ ลงเตะกันทั้งหมด5นัดนะครับพวกเขาได้ชนะได้ถึง3เสมอไป2ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ5เกมหลังสุดของตุรกีในลีกนี่ครับส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับก็5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้3เสมอไป1แพ้ไป1นะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้กับราคานะครับ เปิดมาที่ลูกครึ่งลบ10แบบนี้ครับถือว่าแพงเกินไปนะครับวันนี้ตุรกี โอกาสที่จะแพ้น้อยเป็นไปได้เยอะนะครับหรือดีไม่ดีก็ยันเสมอได้เลยนะครับวันนี้อาจารย์ยังมองว่าช่วงนี้ฟอร์มตุรกีก็ถือว่าใช้ได้ครับเนเธอร์แลนด์ยังไม่ถึงกับอยู่ในช่วงพีคสุดๆนะครับวันนี้มาเป็นต่อแพงถึงขนาดลูกครึ่งลบ10แบบนี้อาจารย์ว่าให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP นะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม VIP หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP นะครับหรืออยาก ให้อาจารย์สอนดูหน้าน้ำก็แอดไลน์มาได้ที่ kendo koty 789นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับต้องฟังให้จบนะครับท้ายคลิปก็จะมีฟุตบอลทีเด็ดตัวเดียวไว้ให้เกือบทุกวันนะครับพร้อมกับสกอร์สูงต่ำนะครับอย่าลืมฟังให้จบนะครับวันนี้ก็คู่สุดท้ายก็เป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศสพบกับฟินแลนด์ครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ6เกมหลังสุดก่อนที่จะมาเตะกันวันนี้ครับเริ่มกันที่ เจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับพวกเขาก็มีชนะเยอรมัน1-0เสมอฮังการี1-1เสมอโปรตุเกสนะครับ2-2 แพ้สวิต4-5 เสมอบอสเนีย1-1ครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุดเสมอยูเครนครับ1-1เป็นการชนะ1เสมอ4แพ้1นะครับส่วนฟินแลนด์นะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีแพ้เอสโตเนียครับ0-1ชนะเดนมาร์ก1-0แพ้ รัสเซีย0-1แพ้เบลเยียม0-2เสมอเวลส์0-0และครั้งล่าสุดครับชนะคาซัคสถานนะครับ1-0เป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูมี3นัดนะครับเป็นฝรั่งเศสชนะ1-0ฝรั่งเศสชนะ3-0และครั้งสุดท้ายวันที่12เดือน11ปี20นะครับปีก่อนนะครับก็เป็นฝรั่งเศสแพ้ให้กับ ฟินแลนด์นะครับ0-2นะครับก็เป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับฝรั่งเศสแพ้ฟินแลนด์ไป 0-2 ครั้งล่าสุดนะครับก็เจอกัน3ครั้งเป็นฝรั่งเศสชนะไป2แล้วก็ฟินแลนด์ชนะไป1ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านฝรั่งเศสลงเตะมาแล้ว5นัด ชนะ2เสมอ3ครับ ได้ 6 เสีย 3 มี 9 คะแนนรั้งอันดับ 1 ของตารางกลุ่มขณะนี้ครับส่วนฟินแลนด์ลงเตะมาแล้ว 3 นัดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 2 ครับได้ 4 เสีย 3 มี 5 คะแนนรั้ง อันดับกลุ่มอันดับ 2 ของกลุ่มขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็เราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้ฝรั่งเศสนะครับนี่ครับเป็นต่อ ลูกครึ่งควบ2-10ครับลูกครึ่งควบ2-95อยู่ต่อกับฝรั่งเศสนะครับก็ได้97เสียเต็มนะครับส่วนอยู่รองฟินแลนด์นะครับได้95เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3-5ครับ2ลูกครึ่งควบ3-89อยู่ต่อกับสูง ก็ได้เต็มเสีย99นะครับส่วนอยู่รองต่ำได้89เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้ฝรั่งเศสเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวนะครับครึ่งควบลูกบวก99อยู่ต่อกับครึ่งแรกนะครับก็ได้89เสียเต็มส่วนอยู่รอง ฟินแลนด์ครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย99ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่1ลูกบวก10ครับนี่ครับลูกบวก86ครับอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกนะครับเสียน้ำ76ครับได้76เสียเต็มส่วนอยู่รอง ฟินแลนด์ อยู่รองต่ำครึ่งแรกนะครับ <laughs> ขอไปอยู่รองต่ำครึ่งแรกก็ได้เต็มเสีย86นะครับอยู่ต่อสูงครึ่งแรกก็ได้76เสียเต็มครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อฝรั่งเศสไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับ เจอกัน3ครั้งหลังสุดนะครับเป็นฝรั่งเศสทำได้ดีกว่านะครับ2ครั้งก็ชนะไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไป1วันที่แพ้นะครับนี่ครับ 0-2 ก็เป็นการแพ้ให้กับ นี่ครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องเนี่ยครับอาจารย์มองว่าถ้าเป็นฟุตบอลแบบหลักจริงๆนะครับฝรั่งเศสไม่ยอมแน่นอนครับพวกเขามีดีแน่นอนเวลาเกมสำคัญพวกเขามักทำได้ดีนะครับวันนี้นะครับ ฟินแลนด์บุกไปเยือนฝรั่งเศสนะครับ อาจารย์มองว่า2เม็ดอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนครับวันนี้โอกาสที่จะยำฟินแลนด์นะครับก็เป็นไปได้สูงครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้ฝรั่งเศส3แต้มเต็มมีแน่นอนครับ2เม็ดเป็นอย่างน้อยนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อฝรั่งเศสไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกรายวันของอาจารย์นะครับก็มี รวมกัน3ตัวก็คือให้ต่อโปรตุเกสให้รองตุรกีและให้ต่อฝรั่งเศสไปนะครับสเต็ป3นะครับส่วนท่านไหนที่จะแยกเดี่ยวตัวเดียวเน้นบอลตัวเดียวนะครับวันนี้อาจารย์ก็ขอเลือกไปที่ให้ต่อฝรั่งเศสไปครับกับราคาลูกครึ่งควบ2-10นะครับแยกเดี่ยวตัวเดียวนะครับวันนี้3แต้มเต็มอาจารย์ว่ามีแน่นอนครับต่อไปลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่ชอบฟุตบอลสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำนะครับวันนี้อาจารย์ก็ขอเลือกไปที่คู่ฝรั่งเศสกับฟินแลนด์ครับวันนี้อาจารย์มองว่านะครับ ฝรั่งเศสยิงถล่มแน่นอนครับ3เม็ดเป็นอย่างน้อยครับอาจารย์จึงมองว่าก็ ในเวลาก็กินเต็มแล้วก็สูงต่ำก็กินเต็มนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อเดี่ยวฝรั่งเศสแล้วก็สกอร์สูงต่ำก็ให้ต่อสูงคู่ฝรั่งเศสไปนะครับส่วนสเต็ป3ตัวเราวันนี้ก็ย้ำนะครับโปรตุเกสตุรกีฝรั่งเศสครับย้ำนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้เพื่อนครับย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปของอาจารย์นะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์นะครับหรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์ก็แอดไปได้ที่ @copa789 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นหรือท่านไหนนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP นะครับ ไลน์มาถามฟุตบอลคู่นู้นคู่นี้อะไรได้ทุกวันนะครับก็แอดไลน์มาได้ที่ kendokoty789 ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ